สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Game pubg mobile กับอีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์ Kong vs Godzilla นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา spoil กันนะครับว่าในอีเวนต์นี้มีอะไรใหม่ๆให้ชมกันนะครับผม งั้นตามไปชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับในแผนที่อีรันเกลนะครับผมเมื่อเราเขาเล่นเราจะพบกับสัญลักษณ์ต่างๆมากมายนะครับมีทั้งจุดเกิดของ Godzilla ฐานลับเอเปกแล้วก็จุดเกิดของ monster อย่างเช่นไคจูนั่นเองนะครับ ในล็อบบี้ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินเข้าเล่นเกมกันนะครับเราจะพบกับฉากของเจ้า Godzilla ตัวใหญ่นะครับกำลังเดินอยู่ในน้ำนะครับ เงาดำๆตะคุ่มเดินมาแล้วครับฉากนี้เป็น ฉากที่เจ้า Godzilla นะครับเขาจะ พ่น Atomic Breath ให้ชมนะครับผมมาคอยดูกันนะครับ เป็น ซี จี ที่ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับฉากนี้นะครับ เมื่อเราโดดร่มลงไปนะครับเราจะพบกับเจ้า Godzilla ตัวใหญ่กำลังเดินอยู่เราไม่สามารถจะไปขี่หลังของของเจ้า Godzilla ได้นะครับผมมันก็จะทะลุตัวของ Godzilla อย่างที่เห็นนี้นะครับผม สำหรับในขณะที่ Godzilla เขากำลังจะพ่น Atomic Breath นะครับผมเราต้องหลบให้ดีนะครับผมเพราะว่าเจ้า Atomic Breath ตัวเนี้ยมันมี damage ด้วยนะครับผมทำให้เราน็อกได้เลยนะครับ สำหรับการที่เราจะขับรถเข้าไปใกล้ๆเขานะครับผมอาจจะเจอเจ้า Godzilla เนี่ย เขาทำ damage ใส่เราได้นะครับผมหรือเขาจะเตะเรานะครับผมถ้าเตะนี่ตายเลยนะครับผมรถระเบิดอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ สำหรับในแผนที่นะครับเราจะพบกับ จุด drop ของ monster นะครับผม สำหรับเจ้า monster พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะทำ damage ใส่เราได้นะครับผมถ้าลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าโดยที่ไม่มีปืนเนี่ยอาจจะโดนเจ้า monster พวกนี้กัดตายเลยนะครับ ถ้าเรามีปืนนะครับผมเราสามารถจะฆ่าเจ้า monster พวกนี้เพื่อที่จะเอา item ที่ drop กับพวกมันได้นะครับในแผนที่เนี่ยจะมีฐานลับ Apex ด้วยนะครับบนฐานลับ Apex เนี่ยจะมี item drop เยอะแยะเลยนะครับผมให้เราได้ฟาร์มกันอย่างสบายใจเลยนะครับ หลังจากที่ Godzilla เดินผ่านไปในแผนที่เราจะพบกับคริสตัลสีฟ้านะครับ เจ้าคริสตัลพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปเก็บมาใช้ปากันได้นะครับความรุนแรงของเจ้าคริสตัลสีฟ้านี้น่าจะเหมือนกับระเบิดนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะไปเก็บมาใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับ Kong นะครับจะอยู่ในแผนที่ซานฮอก แล้วก็ในแผนที่ของลิวิกเราจะพบกับเมกะ godzilla นะครับผมที่ยังประกอบไม่เสร็จนั่นเองนะครับ สำหรับในแผนที่เอราเกลนะครับผมก็น่าจะมีอีเวนต์ประมาณเท่านี้นะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ ติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ